สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเมธาวีเกิดแก้วนะนักศึกษาชั้นปีที่สามแผนกบัญชีค่ะ วันนี้ก็จะมาทำนะคะโครงงานบัญชีการเกษตรค่ะ ค่ะขอแนะนำคุณพ่อภูมิพัฒน์นะคะ เจ้าของสวนเอ่อ
เกษตรผสมผสาน
เกษตรผสมผสานค่ะ
ครับ ตรงนี้เป็นพื้นที่ของไร่นาสวนผสมนะครับผม พื้นที่ทั้งหมดก็มีทั้งหมดแปดไร่นะครับในโครงการ นะครับตอนนี้เราก็ได้มีกิจกรรมต่างๆอย่างเช่นมีการปลูกพริกในในถุงดำมี ชะอมนะครับมีชะอมมีถั่วพู นะครับซึ่งซึ่งตอนนี้ก็เข้าฤดูหน้าฝนนะครับเนื่องจากพื้นที่เรา มีน้ำแฉะ นะครับเพราะฉะนั้นในการปลูกพืชตอนนี้หน้านี้เราก็ต้องใช้วิธีการปลูกในถุงดำอย่างยกตัวอย่างพริกนะครับพริกเราก็จะปลูกในถุงดำเห็นว่าดอกจะสวยมากนะครับ ในถุงดำขนาด ใหญ่เลยนะครับขนาดใหญ่แล้วเราเอาดินใส่นะครับผสมดินนะครับโดยมีปุ๋ยคอกนะครับขี้หมูนะครับมีขุยมะพร้าวสับนะครับแล้วก็มีดินดินร่วน นะครับก็ ปลูกพริกพริกต้นนี้นะครับมีอายุประมาณ ประมาณสองเดือนกว่าๆนะครับก็เริ่มไม่ไอ้ดอกนะครับเริ่มไอ้ดอกเริ่มเขียวได้ นะครับ ทางฝั่งโน้นก็จะเป็นชะอมนะครับชะอมช่วงนี้ฝนมันตกชุกนะครับชะอมก็แตกยอดไม่ไม่ไม่ค่อยนี่เท่าไหร่นะครับไม่ไม่ค่อยงดงามเท่าไหร่นะครับ เป็นยอดชะอมนะครับซึ่งชะอมมีทั้งหมดประมาณสี่ห้าร้อยต้นนะครับในสวนนี้นะครับจะปลูกรอบรั้วแล้วก็รอบทางสระน้ำนะครับรอบสระน้ำ นะครับแล้วก็ปลูกมะนาวในท่อซีเมนต์นะครับปลูกมะนาวนะครับ มะนาวในท่อซีเมนต์ นะครับ ก็มะนาวนี้ก็จะได้ให้ผลผลิตตลอดปีนะครับ สามารถที่จะเอาไปจำหน่ายแล้วก็ บริโภคในครัวเรือนได้นะครับ
อันนี้ขอถามปัญหาในการเพาะปลูกหน่อยได้ไหมคะ
ครับผม ปัญหาในการปลูกนะครับในการปลูกก็ส่วนมากจะประสบปัญหาเรื่องของโรคและแมลงนะครับโรคและแมลง
ค่ะ
นะครับอย่างอย่างอย่างในสวนของผมเนี่ยผมจะไม่ใช้สารเคมี
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นไอ้ไอ้การที่โรคแมลงระบาดเนี่ยก็ก็จะมีบ้างนะครับแต่ก็ใช้วิธีการแบบก็เรียกว่าสารชีวพันธุ์นะครับก็คือในส่วนของสารขับไล่แมลงนะครับโดยเฉพาะไอ้น้ำขี้เถ้านะครับซึ่งใช้น้ำขี้เถ้าผสมกับน้ำยาล้างจานซันไล
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับเอามาฉีดพ่นนะครับกำจัดพวกเพลี้ยอ่อน นะครับ ต้นทุนต้นทุนในการในในการเพาะปลูก ก็เป็นเป็นต้นทุนที่สะสมไปเรื่อยนะครับเพราะว่า ไม่ไม่ได้ลงทุนครั้งเดียวนะครับ คือ เก็บเล็กผสมน้อยนะครับก็หมุนเวียนจากการขายผลผลิตในสวนนะครับขายผลผลิตในสวนแล้วก็เอามาซื้อปุ๋ยส่วนมากจะเน้นไปในเรื่องของปุ๋ยคอก
ค่ะ
นะครับเน้นทางปุ๋ยคอกเพราะว่ามัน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 ช่วยลดต้นทุนแล้วก็ เราเราทำแบบแบบชีวภาพนะครับทำทำแบบอินทรีย์
อ่า
นะครับเพราะนั้นตรงนี้ก็ก็เน้นส่วนมากจะเน้นเป็นเป็นปุ๋ยคอกมากกว่านะครับ
ค่ะค่ะ อยากจะทราบเอ่อแรงบันดาลใจค่ะที่ทำเกษตร
จริงๆแล้วนะครับก็คือเคยทำงานใน บริษัทนะครับทำงานบริษัททำงานอยู่กรมวิชาการเกษตรทำงานอยู่สหกรณ์
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าคือ ชีวิตการเป็นลูกจ้างนะครับพออายุเยอะเราก็ไม่ได้ไม่ได้คิดว่าจะไม่ไม่ไม่มั่นคงนะครับเพราะ
ค่ะ
บางคนคิดว่าเออหกสิบปีเกษียณแล้วค่อยมาทำนะครับผมก็เลยเอาออกมาทำก่อนล่วงหน้าเพราะว่าคิดว่าถ้าหกสิบปีมาทำเนี่ยเราคงจะไม่มีกำลังไม่มีแรงที่จะขุดดิน
ค่ะ
ไม่มีแรงที่จะปลูกนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือเอ่อ พอว่ามาทำ ชีวิตมันก็อิสระนะครับเราจะนึกจะทำอะไรก็ได้นะครับไม่มีใครบังคับไม่มีใครเป็นเจ้านาย
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ก็เลยชอบเป็นชีวิตจิตใจทุกวันเข้ามาในสวนว่าวันไหนไม่เข้าเข้าในสวนนี่ก็จะจะไม่ไม่สบายใจเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไอ้นี่เป็นกระเจี๊ยบครับกระเจี๊ยบเขียวก็ก็ปลูกในถุงดำเหมือนกันนะครับเนี่ย ปลูกในถุงดำ นะครับปลูกในถุงดำเหมือนกันแต่ช่วงนี้หน้าฝนมันจะรกหน่อยนะครับ ทำไม่ทันนี่นะครับนี่กระเจี๊ยบเขียว นี่ก็ตลาดต้องการเยอะเหมือนกันก็ปลูกในถุงดำ
ค่ะ อ่าพูดถึงเรื่องตลาดแล้ว
ครับ ครับ
จัดจำหน่ายที่ไหนคะ
เอ่อตลาดที่จำหน่ายอยู่ตอนนี้นะครับก็มีเอ่อ เป็นตลาดของ จังหวัดนะครับก็คือตลาดเกษตรกรจังหวัดพัทลุงนะครับซึ่งซึ่งจะมีตลาดนัดเป็นวันจันทร์และก็วันศุกร์นะครับตอนเช้านะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ผลผลิตที่เอาไปจำหน่ายก็มีเจ้าอมนะครับมีถั่วพูมีผลผลิตในสวนนะครับทุกวันวันอาทิตย์แล้วก็วันพฤหัสแต่ผมจะเก็บเกี่ยวทั้งวันเลยเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับแล้วก็เอาไปจำหน่ายในวันวันศุกร์ตอนเช้าแล้วก็วันวันจันทร์ตอนเช้าครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับ
มีเงาะด้วย
มีเงาะครับเงาะตอนนี้ก็ก็ก็เป็นเป็นเงาะเขาเรียกเงาะปลังนะครับมันเริ่มเริ่มติดลูกนะครับก็กะว่ามกรา
มี ผลไม้ผสมนะคะ
ต้นๆก็น่าจะได้กินเงาะอยู่ครับ เราจะทำยังไงที่ว่า ลดลดระยะเวลาในการปลูกพืช
ค่ะ
โดยการใช้พืชต่อพืชคือต่ออายุของพืชพอเก็บเกี่ยวเสร็จเราจะได้เก็บเกี่ยวพืชต่อไปอย่างเช่นตรงนี้นะครับตรงนี้มันเป็น ตรงนี้เป็นเป็นปลูกผมปลูกแตงนะครับแตงกวาแตงกวาของสอนแดง
ค่ะ
นะครับปลูกแตงกวานะครับปลูกแตงกวาแล้วหลังจากปลูกแตงกวาเก็บเกี่ยวระยะ
ค่ะ
เกือบเกือบเกือบหมดนะครับก็จะปลูกถั่วฝักยาวในในปลูกถั่วฝักยาวในถุงดำไว้นะครับ
ค่ะ อ๋อในที่เดิม อ๋อค่ะ
ค้างที่เราทำปลูกแตงเนี่ยเราก็ไม่ต้องรื้อนะครับ
ค่ะ
ถั่วฝักยาวมันก็จะขึ้นต่อนะครับพอเราเก็บต่อเนื่องเลยมันเป็นเป็นเป็นรายได้ที่ต่อเนื่องมัน
ใช้ต่อเนื่องอ๋อ ค่ะ ค่ะ
เราพยายามทำให้มีรายได้อยู่อยู่ตลอดนะครับ
ค่ะค่ะ
ในส่วนข้างล่างนู้นก็จะเป็นนาข้าวซึ่งตัวนี้ เว้นเว้นระยะอยู่ก็จะทำเป็นนาปังนะครับพื้นที่ห้าไร่นะครับอันนั้นเป็นแปลงนาครับผม
ค่ะค่ะ ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณพ่อภูมิวัฒน์เกิดแก้วนะคะแล้วก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาให้มากมายนะคะก็ขอเป็น มอบของที่ระลึกนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ